สวัสดีครับ ผมนายภาสกร ตะชัยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวผกาทิพย์ ตาบุญเรืองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญา กันทะวงศ์ค่ะ
พวกเราครับมาจากกลุ่ม ห้าขีดหนึ่ง นะครับ วันพฤหัสนะครับ เมื่อพูดถึงกระบอกนะครับ หลายคนจะนึกถึงเมล็ดกระบอกนะครับ ที่ส่วนใหญ่หลายๆคนจะนำมากินรับประทานสดหรือนำมาคั่วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ยังไม่มีการนำกระบอกมาแปรรูปหรือนำมาทำเป็นธุรกิจนะครับ ซึ่งก็ทำให้เกิดการเน่าเสียเป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้น Brownie กระบอกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการคิดค้นต่อยอดมาจาก Brownie อัลมอนด์นะครับ โดย Brownie กระบอกนะครับ ถือเป็นการยกระดับมูลค่าของวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับ ให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับผม ทั้งยังสร้างเป็นรายได้ให้แก่ผู้ทำด้วยครับ
ค่ะวิธีการทำนะคะ หนึ่ง นำดาร์กช็อกโกแลตและเนยเค็มมาละลายคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วพักไว้ให้หายร้อนค่ะ สอง ร่อนแป้งผงฟูและโกโก้ให้เข้ากันค่ะ สาม ตีไข่ไก่เกลือน้ำตาลให้เป็นสีอ่อนและขึ้นฟูค่ะ
สี่ ค่อยค่อยเทช็อกโกแลตและกลิ่นวานิลลาลงในไข่ คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน ห้า ใส่แป้งและโกโก้ที่ร่อนแล้ว ลงในชามผสม ใช้ไม้พายค่อยค่อยตะล่อมแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน หก ใส่ช็อกโกแลตชิพแล้วคนให้เข้ากัน
เจ็ด นะครับ เทลงในถาดที่มีกระดาษไขรองไว้นะครับ และเกลี่ยให้เท่ากันนะครับ จากนั้นอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ เมื่ออบเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาแบ่งและตัดบรรจุในถุงได้เลยครับ
สรรพคุณของกระบก หนึ่ง ช่วยบำรุงหัวใจ สอง ช่วยรักษาริดสีดวง สาม ช่วยบรรเทาอาการหอบหืด สี่ ช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ห้า ลูกกระบกใช้เป็นยาระบาย
สรุปผลนะคะ Brownie กระบอกจะมีรสชาติของดาร์กช็อกโกแลตที่เข้มข้นและนุ่มค่ะ เมื่อกัดพร้อมเมล็ดกระบอกแล้วจะให้ความหอมมันและกรอบจากเตาอบค่ะ รสชาติที่ออกมาจะมีความหอมมันและเข้มข้น จึงเหมาะแก่การทานเล่นและการทานแบบจริงจังค่ะ เมื่อเทียบกับแอลมอนด์แล้ว จะมีรสชาติที่คล้ายคลึงกันค่ะ จึงถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้บริโภคค่ะ ต้นทุนการทำ Brownie กระบอกนะคะ สามร้อยสิบสี่ บาทค่ะ การซื้อวัตถุดิบหนึ่งครั้ง จะทำ Brownie กระบอกได้สองถาดค่ะ โดยหนึ่งถาดจะมี ยี่สิบสี่ ชิ้น ราคาชิ้นละ สิบ บาท โดยเฉลี่ยแล้วหนึ่งถาดจะได้กำไร หกสิบห้า บาทค่ะ และกระบอกถูกกว่าเมล็ดแอลมอนด์ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ